ทำให้เขาตกหลุมรักคุณใน สาม ข้อนี้ค่ะ วิธีการที่จะให้ใครนะคะ ตกหลุมรักเราไม่ใช่ทำให้เขามาสนใจเรานะคะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันคือเขาสนใจเราละนะ เช่นความสวยประทะนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้เขาสนใจเรามากขึ้นก็คือการเปิดใจค่ะ เช่นเปิดใจที่จะเป็นคนชื่นชม เปิดใจที่จะบอกว่าอุ๊ยฉันชอบเธอนะ เออเธอเป็นคนที่เก่งมากเลยประมาณว่ามาลักษณะ friendly นะคะ หรือว่ามาลักษณะที่เป็นมิตรนะ ชื่นชมบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชื่นชมโดยการที่เรามองเห็นจุดแข็งของเขาว่าเขาทำอะไรเก่งบ้าง เช่นเขาทำสวนเก่งนะคะ เขาทำงานบ้านเก่งนะคะ หรือว่าเขาทำงานเก่งนะคะ หรือว่าเขามีการเล่นกีฬาที่เก่งเนี่ย เราก็ชื่นชมเขาบ้าง เขาก็จะรู้สึกแบบเอ้ย proud ภูมิใจนะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยชอบให้ผู้หญิงยอนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันมีความแบบภูมิใจอะนะคะ มีสาวๆมายอ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ไปนานๆแล้วเนี่ยมักจะลืมค่ะ ลืมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยชื่นชมกันมากแค่ไหน และถ้ากลับมาชื่นชมกันอีกครั้งหนึ่งอะรับรองเลยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันจะหวานหอม บรรยากาศจะเต็มไปด้วยกุหลาบช็อกโกแลตนะคะ เหมือนกับว่าทุกวันของเราเป็นวันวาเลนไทน์ เพราะฉะนั้นอย่าได้ดูเบานะคะ ยิ่งการอยู่นานๆกันแล้วเนี่ย หนึ่งปี สามปี เจ็ดปี สิบปีเนี่ย อย่าคิดว่ามันคือความเคยชิน อย่าทำให้มันรู้สึกว่าวันไหนๆก็ไม่สำคัญ มันเลยกลายเป็นว่าความรักของเราจืดชืดนะคะ ถึงเขาไม่ทำเรา เราก็ทำเขาก่อนก็ได้ ไปปิดตาด้านหลังซื้อกุหลาบให้ ซื้อช็อกโกแลตให้ พร่ำพรรณนาถึงความน่ารักของเขาเนี่ย ก็โอเคแล้ว ถือว่าเป็นความสำเร็จของเราแล้วที่ทำให้บรรยากาศความรักดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งสำคัญมากค่ะ การที่เรานะคะใส่ใจตัวเขานะคะว่าเขาเป็นคนที่มีความสำคัญและเก่งแค่ไหนนะคะ และเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความหมายแค่ไหนนะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ คนมักตกหลุมรักคนที่ทำอะไรเหมือนๆกันกับเขาได้ค่ะ ผู้หญิงบางคนนะคะทำกิจกรรมแปลกแยกค่ะ เช่นผู้ชายทำอะไรเนี่ยเราก็ไม่อยากทำด้วยนะคะ หรือผู้หญิงทำอะไรผู้ชายไม่ถนัด เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรไม่ต้องฝืนนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งนะ ถ้าเราต่างคนต่างทำกิจกรรมของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรรู้ไหมคะ แปลว่าเราสองคนไม่จำเป็นต้องมีกันและกันละค่ะ เช่นการดูมือถือกันคนละมุมนะคะ มันต้องทำข้อตกลงกันก่อนนะคะว่า เอ๊ะ เรานั่งข้างกันเราดูมือถือด้วยกันเนี่ยให้เวลาเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเราเนี่ยอยู่ด้วยกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราจะทำกิจกรรมอะไรดีที่ทำร่วมกันได้ เช่นดูซีรีส์ด้วยกันไหม ไปเที่ยวทะเลด้วยกันไหม ไปเดินห้างด้วยกันไหม คือเป็นกิจกรรมที่เรา enjoy ร่วมกันได้อะค่ะ ยิ่งการเดินทางนะ เดินทางไปเที่ยวอะไรเงี้ย มัน มันจะสร้างบรรยากาศที่ดีมากค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับเราเนี่ยเป็นการผจญภัยคู่ แล้วมันทำให้เรารู้ว่าเรา เราชอบไหม เรา enjoy ไหม การที่เราได้ผจญภัยกับคนคนนี้ ก็จะทำให้ทุกครั้งที่เขากำลังเหนื่อย ทุกครั้งที่เขากำลังรู้สึกว้าเหว่ หรือว่ารู้สึกว่าไม่ดีเหมือนไม่มีใครเนี่ย เขานึกถึงความประทับใจที่เขาได้ทำกิจกรรมร่วมกับเรา และมันก็จะเริ่มมีโปรเจกต์ว่า เอ๊ะ เสาร์เนี้ยจะชวนเราไปไหนดีนะ เย็นนี้จะกินข้าวด้วยกันหรือเปล่า เอ่อ ข้อแม้เลยนะคะ อย่าสร้างบรรยากาศทะเลาะกัน ไม่จำเป็นเนี่ยผ่านได้ผ่านปล่อยได้ปล่อยคือสร้างบรรยากาศให้เป็นความบันเทิงอะค่ะเสียงหัวเราะรอยยิ้มอะไรพวกนี้มันจะทำให้ทุกครั้งที่คิดถึงการท่องเที่ยวหรือว่ากิจกรรมที่ทำร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นความ special ของเราสองคนมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีอย่าให้ทุกบรรยากาศไปทำบุญก็ทะเลาะกันไปเที่ยวก็ทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยผ่านไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าอีกคนนึงเป็นไฟเราก็เป็นน้ำซะอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้มัน take balance มากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็จะทำให้เขาเนี่ยหลงรักคุณค่ะเพราะอะไรรู้ไหมหลงรักในกิจกรรมที่เราทำร่วมกันและตรงนี้ถ้าใครสามารถทำได้นะคะอาจารย์เปิ้ลบอกเลยว่าการถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ยไม่เป็นอะไรที่เกินจริงเลยนะคะไม่เชื่อไปถามคุณตาคุณยายที่อยู่ด้วยกันสิเขาอยู่ด้วยกันเพราะเขายอมรับการใช้ชีวิตของแต่ละคนได้นะคะสุดท้ายข้อที่สามค่ะความรักเกิดขึ้นได้จากการที่เราเป็นคนที่มีทัศนคติบวกที่ไม่ได้เป็นคนคิดลบในความสัมพันธ์อุ๊ยเขาไม่รับสายเขาอยู่กับใครหรือเปล่าเขาไม่มาตามนัดเนี่ยเขาทำเรื่องแย่มากคือถ้าคุณคาดโทษความรักเอาไว้เนี่ยคุณจะไม่เป็นที่น่ารักและคุณจะไม่เป็นที่หลงใหลคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ว่างเนี่ยเธอก็บอกเราก็ได้เราจะได้ cancel เรา cancel คิวมานะถ้าเธอจะไม่ได้ทำให้ฉันเสียเวลาเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยเป็นความรู้สึกสมดุลเป็นความรู้สึกที่ทัดเทียมกันนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่เราให้เกียรติกันและกันเพราะฉะนั้นข้อสามเนี่ยก็คือเป็นข้อความที่สำคัญเหมือนกันนะคะในการที่ตัวเราเนี่ยจะสามารถจูนพลังกับเขาได้นั่นคือทัศนคติบวกค่ะรู้ไหมคะว่าคนเราที่เลิกกันเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีด้านดีๆให้อยู่ด้วยกันแล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องการผู้ชายคนนี้คนความรักครั้งนี้การรักษาความรู้สึกที่ดีการคิดบวกมากกว่าคิดลบจะทำให้เราสามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ช่างนะคิดด้านบวกไว้ก่อนนะถ้ามันจะไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แต่ถ้ามันจะใช่เนี่ยนะมันก็ใช่เพราะฉะนั้นความคิดบวกเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความรักที่ยั่งยืนมากๆเลยค่ะเป็นยังไงคะพอจะทำกันได้ไหมสามผ่านหรือเปล่าเขียนมาขิงกันได้นะคะรักทุกคนเลยเป็นกำลังใจนะคะทำทุกวันของเราให้เป็นวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักนะคะหวานชื่นสดใสเป็นความรักที่คู่ควรสำหรับคุณค่ะ